สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 1 เมษายนครับ 2568 นะครับ เป็นวันความหวังแห่งชาตินะของเราส่วนทาง ประเทศอังกฤษเขาจะถือว่าเป็นวัน April Fool Day วันแห่งการตอแหล <laughs> มีด้วยนะวันแบบอย่างนี้นะ วันแห่งการโกหก พูดอะไรก็ถือเป็นเรื่องจริงนะสำหรับผมเป็นวันแห่งการตอแหล <laughs> ไม่เอา ในช่องที่หวยไม่มีการพูดปดไม่มีอะไรครับขี้เกียจเล่น April Fool Day เดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัย เพราะทุกวันนี้ข่าวพวก fake news พวกอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะจนบางครั้งไม่รู้นะอันไหนจริงอันไหนเล่น ถูกป่ะพอเป็นเรื่องจริงขึ้นมาก็คิดว่าเล่นๆนะ พอเป็นเรื่องเล่นๆก็คิดว่าจริงจังเพราะนั้นอยู่กับความจริงดีกว่าไอ้คอนเทนต์พวกประสาท กวนประสาทพวกนี้ไม่เอาไม่นิยมนะครับ ก็ เราอยู่ในความเป็นจริงแล้วกันอ่ะเดี๋ยววันนี้เป็นวันที่เรารอคอยมาเกือบครึ่งเดือนนะครับก็โคตรน่าเบื่อเลยใช่ไหม <laughs> เข้าใจเลยล่ะโอ้กว่าจะกลับมาเตะได้นะหยุดไป15วันนะครับสำหรับคืนนี้ครับ ตี 1:45 น.ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ Arsenal เจอฟูแลมอ่ะเดี๋ยวว่ากันรวมถึงบทสัมภาษณ์ล่าสุดของพี่ต้าและภาพการซ้อมล่าสุดของนักเตะเรา full team จริงๆนะอ่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะครับนี่เดี๋ยววันนี้เช้านี้ เสร็จจากส่งคลิปก็ต้องไปส่งหมึก30กว่ากล่องนะครับขอบคุณพี่น้องที่ ให้ใจกันมาดูกันใน Facebook ได้ <laughs> แพ็คเองส่งเองมีการแพ็คนะครับเจ้านายก็ช่วยแพ็คครับนะแพ็คแล้วก็เดี๋ยวไปส่งเองด้วยถ้าแบบใกล้ๆนะครับก็สามารถส่งได้นะแต่ไกลๆก็ต้องรบกวนละกันเสียค่าส่งให้ผมหน่อย <laughs> นะก็รวมไปแล้วนะอันนั้นรวมเป็นค่าส่งไปแล้วอันนี้เป็นพี่ที่เขาสั่งเยอะนะครับก็ต้องไปส่ง นะ TONTCRAB ครับต้นครับทั้งเรื่องของหมึกแก้วคลาสสิกปาเต หมูกระจกไร้พ่ายและทีมงาน AAUT เบ็ดครับนอกจากจะ เรื่องของกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงต่างๆนะ กรมธรรม์อัคคีภัยนะเรื่องของประกันรถยนต์นะครับได้หมดเลยรถทุกชนิดนะครับยกเว้นมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็รวมถึงท่านที่มีความประสงค์ที่อยากจะหารายได้พิเศษ จากการมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็ยินดีนะครับทักไลน์กันมา TONTCRAB ต้นครับครับภาษาอังกฤษตัวเล็กด้วยนะอ่ะก่อนที่จะไปถึงบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าแล้วก็ความพร้อมในการที่เราจะต้องทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาศัยช่วงที่เราเตะก่อนลิเวอร์พูลนะลิเวอร์พูลเดี๋ยวเขาจะเตะในวันพรุ่งนี้คืนวันพรุ่งนี้ตี 2จะทำเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ กับเอเวอร์ตันนะเราชิงลงก่อนครับเพื่อที่ต้องการจะลดช่องว่างจาก12ให้เหลือ9ให้ได้นะเป็นการกดดันลิเวอร์พูลนะครับเพราะไม่งั้น มันจะเลี่ยงเลี้ยงเพราะว่าแล้ววันนี้ไม่อนุญาตให้เป็นอื่นไม่อนุญาตให้ผลการแข่งขันเป็นอื่นเดี๋ยวว่ากันเมื่อวานนี้พูดถึงพี่อันเดรเบต้านะครับที่ในฐานะผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของ Arsenal เองเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้พี่ต้าก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ตัวของอันเดรเบต้าก็เข้าไปอยู่ในห้องสัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้ววันนี้จะเป็นแมตช์แรกเลยที่ เราจะเล่นต้อนรับผู้อำนวยการคนใหม่นะครับก็ อันเดรเบต้านะครับก็ มาบรรลุข้อตกลงแล้วก็เป็นเซ็นเป็นผู้อำนวยการสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจาก เบต้าเองเนี่ยตอนนั้นก่อนที่จะย้ายมาอยู่แอตมาดริดเนี่ยเขามาจากเจนัวนะครับเข้ามาร่วมทีมแอตมาดริดตาหมีเนี่ยเมื่อปี 2013 ในตำแหน่งแมวมองระหว่างประเทศนะ แมวมองระหว่างประเทศก็คือสเกล นะครับอยู่มาจากเจนัวนะร่วมงานเมื่อปี 2013 ต่อมาก็ก้าวขึ้นเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคก่อน นะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเป็นแมวมองก่อนนะแมวมองระหว่างประเทศแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคจนปี 2017 ครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการกีฬา ของสโมสรแอตเลติโกมาดริด เป็นผู้อำนวยการปี 2017 แล้วก็อยู่ไล่มาอะไรอีกประมาณ 6 ปีนะครับในตำแหน่งผอ.นะระหว่างที่ดำรงตำแหน่งครับ มีการซื้อขายนักเตะที่เด่นๆเยอะแยะมากมายหลายคนเลยครับซื้อมาขายไปซื้อมาแล้วก็ขายไปได้กำไรด้วย นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างนะระหว่างที่ดำรงตำแหน่งครับประสบความสำเร็จทั้งโคปาเดเล1สมัยนะครับลาลีกา2สมัยสเปนิชซูเปอร์คัพ1สมัยนะยูโรปาลีก1สมัยยูโรซูเปอร์คัพยูฟ่าซูเปอร์คัพอีก1สมัยนะก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ มีอนาคตแล้วก็มี วิสัยทัศน์ดีมากในการที่จะมี connection จากต่างประเทศวัยตอนนี้แค่53เท่านั้นนะแล้วก็จะมาทำงานร่วมกันกับทั้ง พี่จอร์จนะครับรวมถึงทั้งพี่มิเกลอาร์เตต้าด้วยนะก็ เขาซื้อ นักเตะมามากมายนะครับผมทำมาให้ดูแล้วนะมีหลายคนมากที่เอาที่เรารู้จักกันแล้วกันครับอองตวนกริสมัน นะอองตวนกริสมันเนี่ยตอนปี 2014 ครับซื้อมาจากเรียลโซซิดัดนะตอนนั้นซื้อมา 23.8 ล้านปอนด์นะครับสำหรับอองตวนกริสมันนะปี 2014 แล้วก็ซื้อโรดรีนะซื้อโรดรีมาจากเบียริวนะในปี 2018 21.9 ล้านปอนด์กริสมันพออยู่แอตมาดริดครับก็ขายไปให้บาร์ซ่าด้วยมูลค่าเยอะมากนะโรดี้เช่นกันครับมาอยู่กับ แอตมาดริดก่อนที่จะขายให้แมนซิตี้ก็มูลค่าหลายล้านเหมือนกันหลายสิบล้านครับโอบลักที่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ครับผู้รักษาประตูปีเซ็นมาปี 2014 นะเอามาจากเบนฟิก้านะครับโอบลักนะประตูที่เหนียวเลยอ่ะนะครับตอนนี้กำลังเล่นอยู่แล้วก็เดียโก้โชต้านะเดียโก้โชต้าของลิเวอร์พูลนะครับก็ไปเซ็นสัญญามาจากฟาซุสฟิฟิไลล่านะตอนนั้นชื่อยังไม่ดังเลยเมื่อปี 2016 นะครับสำหรับเดียโก้โชต้าซื้อมาในราคา 5.4 ล้านปอนด์นะก็ถือว่ามีหลายคนนะครับที่ เป็นผลงานของเขารวมทั้งลุยโซเลสด้วยมีทั้งอาบาโลโมราต้านะโอ้โหหลายหลายคนเลยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มนะครับให้กับ Arsenal บทสัมภาษณ์แรกเลยหลังจากที่เซ็นแล้ว เซ็นสัญญาเป็นผอ.คนใหม่แล้วนะครับเขาบอกเลยว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ได้ร่วมงานกับ Arsenal ครับมันเป็นช่วงเวลาที่ผมตื่นเต้นอีกครั้งในชีวิตครับผมติดตามการพัฒนาของสโมสร Arsenal ในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยความสนใจครับชื่นชมการทำงานอย่างหนักของสโมสรรวมถึงบอร์ดบริหารและสตาฟด้วยนะครับทำให้ Arsenal กลับมาเป็นกำลังสำคัญในฟุตบอลยุโรปอีกครั้งครับพร้อมกับฐานแฟนบอลที่มีแฟนบอลหลงไหลทั่วโลกเหมือนกันนะครับสโมสรแห่งนี้มีค่านิยมที่ยอดเยี่ยมมีทัศนคติที่ดีมีประวัติศาสตร์ที่มั่งคั่งและผมตั้งตารอที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคต ที่จะประสบความสำเร็จให้กับทีมที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้นะ ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มบทบาทใหม่ เริ่มต้นบทบาทใหม่กับที่นี่ครับผมตั้งตารอที่จะได้สัมผัสประสบการณ์นะครับในเกมแรกในคืนนี้ นะก็คือวันพรุ่งนี้หมายถึงว่าคืนนี้ที่จะร่วมสัมผัสเกมในเอมิเรตส์นะอย่างเป็นทางการในฐานะผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่ที่เราจะเจอกับฟูแล่มอยากเจอแฟนบอลนะครับ พี่จอร์จโครนเก้ครับที่เป็นหนึ่งที่เป็น ตอนนี้ก็เป็น พูดง่ายคือ chairman เป็น CEO เป็นแบบอันดับหนึ่งของเราเลยอ่ะนะเพราะว่าท่านพ่อสแตน เขา <laughs> ยกให้พี่จอร์จละพี่จอร์จเองก็บอกเลยบอกว่าที่เลือกแบต้าเพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่น่าประทับใจมีความรู้มากมายเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งอันนี้คือจุดสำคัญเลย connection เครือข่ายที่แข็งแกร่งก็คือ connection กับ ทวีปต่างๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้ไม่ว่าจะเป็นแอฟริการวมถึงอเมริกานะ เพื่อที่จะหาเฟ้นหานักเตะ ที่เข้าตาเนี่ยครับก็คือการที่มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งและมีความปรารถนาแรงกล้าในการสร้างทีมเพื่อชัยชนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มนะครับอันเดรียจะเป็นการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเรียกอันเดนะเรียกแอนเดรีย <laughs> ของเราเรียกพี่แบต้าส่วนพี่จอร์จเนี่ยเขาสนิทกันเขาเรียกแอนเดรีย <laughs> นะ จะเป็นการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรของเราครับเขาเข้าใจคุณค่าของเราเห็นคุณค่าของทีมเราและสิ่งที่เรายึดมั่นและปฏิบัติกันมานะครับเราไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาจะช่วยผลักดันเราไปสู่ เส้นทางข้างหน้าได้อย่างไรครับและก้าวสู่ต่อไปในความพยายามที่จะคว้าแชมป์ในการเมเจอร์สำคัญนะ เราได้ดำเนินการสรรหาอย่างละเอียดและเราประทับใจมากกับระดับความสามารถ ของคนคนนี้ก็คือแอนเดียครับ มั่นใจว่าประสบการณ์ ของแอนเดียจะมาช่วยเติมเต็มให้ Arsenal ได้มีความประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องต่อไปเราตั้งหน้าตั้งตาที่จะร่วมกันทำงานครับและขอต้อนรับอันเดรเบต้าสู่ครอบครัว Arsenal นะครับนะนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของพี่จอร์จเคิร์นเก้รวมถึงพี่อันเดรเบต้าด้วยที่จะ ร่วมงานกันเริ่มสตาร์ทอย่างเป็นทางการแล้วครับและคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ จะเป็นการต้อนรับนะ <laughs> เป็นการต้อนรับเลยนะครับ มาถึงพี่มิเกลอาร์เตต้าพูดถึงการซ้อมเมื่อวานก่อนเขากลับมาแล้วนะพี่น้อง Bugayo Saga ไปดูภาพ ได้เลยในสื่อต่างๆในเพจต่างๆกลับมาแล้วครับพร้อมกับ รอยยิ้มและความกระเฮี้ยนกระหือรือ <laughs> อยาก เพราะว่ามันคันตีนเหลือเกินไม่ได้ลงสนามมา นานมากนะก็หลายแมตช์อยู่ครับสำหรับ Bugayo Saga ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่ชนะนู่นชนะนี่นะเขาอยู่ข้างสนามตลอดก็คงมันเขี้ยวแหละใช่ป่ะ นะครับพี่ต้าพูดถึง บทสัมภาษณ์ก่อนนะเมื่อวานนี้เต็มทีมแล้วกันไม่นับโทมิไม่นับเชซุสไม่นับคลายฮาวเวิร์ดนอกนั้นเต็มเลยนะเอาอีกคนนึงคาราฟิโอลี่นะครับคาราฟิโอลี่ด้วยก็ยังไม่มีชื่อนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการรักษาก็ดูแล้วกันว่าเราจะเสียหายในการที่เราไม่มีแบ็กสุดหล่อคนนี้ไปสักกี่เดือนนะก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับพี่ต้าพูดถึง คนแรกเลยในบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวถามยังไงความรู้สึกของลูกน้องลูกศิษย์ ที่ติดทีมชาติก็คือในลายของ MLS ครับไมลุยส์สเคลลี่นะลงให้กับทีมชาติ2นัดเลยนะคว้าหมวกทีมชาติอังกฤษ2ใบครับและนัดแรกยิงประตูได้ด้วยพี่ต้าบอกว่าโอ้โหมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมแน่นอน เราทุกคนมีความสุขไปกับไอ้น้องมัน ทุกคนจับจ้องดูการถ่ายทอดครั้งนี้คืออยากเห็นแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะเขาได้มีการส่ง message ไปให้ทั้งตัวของพี่ข้าวดิแคนไลซ์ครับแล้วก็ในไลน์ของไมลุยส์สเคลลี่ให้โชคดีและทำผลงานให้ดีให้กับในการลงรับใช้ทีมชาตินะครับมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เห็นสิ่งนี้แน่ยาหอมเพราะสิ่งที่เขาทำในสนามมันคือสิ่งที่เขาได้ทำการฝึกซ้อม ให้เราเห็นอย่างเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประเดิมสนามนัดแรกของทั้งคู่ของไมลุยส์สเคลลี่เป็นฟูลแบ็กและสำคัญคือทำประตูได้ในแบบที่เขาได้เคยทำมาตลอดครับเป็นสัปดาห์ที่พิเศษสำหรับพวกเขาและพวกเรายินดีกับไอ้เจ้าน้องมันจริงๆนะสำหรับไมลุยส์สเคลลี่วันนี้ได้ลงแน่นอนนะครับวันนี้ได้ลงแน่นอนพี่ตาพูดถึง อันเดรีย เบต้าที่เข้ามาเป็น ผู้อำนวยการคนใหม่เขาบอกเลยบอกว่าพี่ต้าบอกเลยบอกว่าเขาจะเป็นส่วนเติมเต็มแน่นอนนะครับสโมสรพยายามที่จะ สรรหาบุคลากรที่เหมาะกับทีม ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะครับที่เหมาะกับทีมและมีทัศนคติ ไปในทิศทางเดียวกันกับสโมสร ไม่ใช่เฉพาะนักเตะอย่างเดียวนะครับในการที่พี่ต้าจะเอาหรือ Arsenal จะเอาใครสักคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักเตะไม่ใช่เก่งอย่างเดียวฝีเท้าเก่งแต่สันดาน ไม่ดีก็ไม่เอานะจะต้องมีทัศนคติที่ตรงกันพูดคุยกันแล้วแนวทางเป็นอย่างนี้นะทิศทางของการนำทีมเป็นอย่างนี้ระบบเป็นอย่างนี้รับได้ไหมโอเครับได้ก็ นั่นแหละถึงจะตกลงกันได้เขาบอกว่า สโมสรมีความพยายามนะครับแล้วก็เห็นความพยายามของแบต้าแล้วก็ผมยินดีอย่างยิ่งเลยที่เราจะได้ร่วมงานกันในวันนี้ครับ อัปเดตถึง Bugayo Saka นะครับ Bugayo Saka พร้อมที่จะลุยแล้วนะครับเขาจะเป็นอาวุธร้ายที่กลับมาเติมเต็มให้กับเรา <laughs> เป็นอาวุธร้ายเลยนะ <laughs> นะก็เปรียบเสมือนแบบกระสุนนะเป็นอาวุธที่เราขาดหายไปนานและตอนนี้อาวุธ ที่จะคอยทิ่มแทงคู่ต่อสู้ได้กลับมาสู่ทีมแล้วนะครับเพราะนั้นก็พูดเลยบอกว่า Bugayo Saka พร้อมคืนนี้พร้อมด้วย นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็ลองดูว่าพี่ต้าจะส่งลงน้ำเลยไหมหรือจะให้เบาๆเป็นตัวสำรองไปก่อนแต่ทางคาดการณ์ผมว่าวันนี้ลงตัวจริงเลย พี่ต้าพูดถึงริคาโดคาลาฟิลี่ในความโชคร้ายที่บาดเจ็บกับแมตช์ทีมชาติครับเขาบอกเป็นความโชคไม่ดีที่เขาได้รับบาดเจ็บนะ แต่ดีแล้วล่ะที่มันไม่ได้แย่กว่านี้นะครับหวังว่า อาการบาดเจ็บ จะเป็นสัปดาห์นะแต่ว่าเราต้องรอดูและก็ติดตามความเคลื่อนไหว อย่าง ใกล้ชิด คือตอนนี้ ข่าวแว่วๆมาจะพัก ประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็ประมาณเดือนหนึ่ง ก็โอ้โหมันเหลือแมตช์อยู่ไม่กี่แมตช์ใช่ไหม เหลือ9แมตช์9แมตช์แล้วก็ UCL อีก2แมตช์มัน UCL 2แมตช์เนี่ยไม่มีแน่นอนไม่มีคาราฟิโอลี่แน่นอนเพราะนั้นก็ ต้องเอาใจช่วยอ่ะนะเอาใจช่วยแล้วกันว่า ริคาโดคาราฟิโอลี่จะ กลับมาได้ตอนไหนแต่ตอนนี้อ่ะเรายังมีไอ้เจ้าหนูไมลุยสเกลลี่ครับยังมีเคียแลนทินี่ยังมีโอเล็กซานเดอร์ชินโก้นะอ่ะยังไงเราก็ยังพอมี คนทดแทนถือว่าโอเคอยู่โดยเฉพาะการที่เรามีไมลุยสเกลลี่นะครับเอาละครับวันนี้ ตี 1:45 นนอนดึกอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้นอนดึกหลายวันนะครับและเป็นการนอนดึกที่แบบยินยอมพร้อมใจที่จะนอนดึกนะ หวังว่าพี่น้องคงจะกลับมากันแล้วนะครับ ช่วงบอลไม่กลับเนี่ยยอดวิวต้องบอกตามตรงเลยบอกตกต่ำดำดิ่งจริงๆบอกกันตรงๆอ่ะแต่เข้าใจได้นะด้วยปัจจัยหลายอย่างไม่มีอารมณ์จะเชียร์บอลไม่มีเตะแม่งเกิดเหตุอะไรพวกนี้อีกก็เลยแบบเซ็งๆพาเซ็งไปอ่ะก็กลับมากันได้ละนะครับเอาวันนี้ครับทีมอันดับ2จะเจอกับทีมอันดับ8นะฟูแล่มเองนะครับเพิ่งจะอกหัก <laughs> อกหักตกรอบ FA ครับ รอบ8ทีมสุดท้ายไปหมาดๆเลยเล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ว่าแพ้ไปนะครับก็แต่ว่าสิ่งที่ฟูแล่มเขายังพอมีอยู่ก็คือในเรื่องของ อันดับตารางตอนนี้เขาอยู่อันดับ8ลง29มี45แต้มนะครับ ตามหลังอันดับ4ผมยังไม่มองถึงอันดับ5นะเอาแค่4ก่อนรอ confirm ก่อนในเรื่องของ โควต้า UCL ตอนนี้ขอมองที่4ก่อนละกันอันดับ top 4ที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับตอนนี้ฟูแล่มมีอันดับห่างจากเชลซีอยู่แค่4แต้ม เพราะฉะนั้นแรงจูงใจเขายังเหลือนะครับแม้ว่าเขาจะเพิ่งอกหักดังเปาะมาจากฟุตบอล FA ครับซึ่งพ่ายแพ้คาบ้านเลยนะ 3-0 ใช่ไหมแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าในเส้นทางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยและอย่างหนึ่งเขาไม่มีอะไรต้องพะวงแล้ว แต่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวแต่ว่าการที่ช่วงท้ายๆเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ๆก็ เหนื่อยเหมือนกันหลังจากฟูแล่มเจอเราแมตช์นี้นะ หลังจากฟูแล่มเจอเราแมตช์นี้วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย จะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล <laughs> โอ้โหนะก็ฝากด้วยนะครับฟูแล่มยังคงมีโอกาสนะครับเพราะว่าเขามีแต้มตามหลังเชลซีอยู่4แต้มเท่านั้นในการที่จะเกาะพื้นที่ไปเตะยุโรปด้วยเพราะนั้นแม่มันก็ยังคงมีอะไรที่ให้น่าลุ้นครับและอย่างหนึ่งการเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับเราเจอกับเขาเนี่ย ช่วง5นัดหลังสุดเนี่ย ชนะ2เสมอ2แพ้1นะ ไม่ใช่แบบธรรมดานะไม่ใช่แบบสบายๆนะครับ5นัดหลังสุด ชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะแมตช์แรกที่เล่นในบ้านเมื่อตอนต้นเดือนธันวาในบ้านฟูแล่มนะครับปีที่แล้วนะต้นเดือนธันวาปีที่แล้วเราบุกไปเสมอ 1-1 นั่นเราก็ทำแต้มหล่นไปแล้ว2แต้ม นะเราจำได้ว่าช่วงท้ายเกมเราได้ประตูแต่ว่า VAR จับให้เราไม่ได้ประตูนะครับย้อนกลับไปนะเมื่อ ปีก่อนครับเรา ไปพลาดท่าเขาที่บ้านเขาเลย2-1นะครับแล้วก็ปีที่แล้วเล่นในบ้านเราเสมอ2-2นะ จริงๆนะครับนู่นแหละชัยชนะนู่นเลยก็คือ วันที่เราไปเยือนเขา2ปีที่แล้วไปเยือนเขาที่บ้านเราชนะ 3-0 แล้วก็กลับมาชนะในบ้านเรา2-1 ปีที่แล้วเนี่ยเราเก็บแต้มจากฟูแล่มได้แค่แต้มเดียว นะเก็บแต้มจากฟูแล่มได้แค่แต้มเดียวและปีนี้เราก็เก็บได้อีกแต้มเดียวเดี๋ยวยังมีอีก3แต้มให้เก็บนะครับสถานการณ์ของทีมล่าสุดครับริคาโดคาลาฟูรี่ไม่ได้ลงแน่นอนโอกาสที่จะกลับมา ทีมแพทย์ลงว่าจะเป็นช่วงเมษาจะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ13เมษายนนะสำหรับคาลาฟิโอลี่ส่วน โทมิเองเนี่ย น่าจะปิดเทอมไปแล้ว นะน่าจะปิดเทอมไปแล้วโอกาสกลับมาคือ1มิถุนายนเลยนะ1มิถุนายนเลยนะครับส่วนกาเบรียลเจซุสกับคาแวตก็นู่นแหละครับมิถุนาไปนู่นเลยก็คือปิดเทอมไปแล้วหมดทั้ง3คนตอนนี้ที่เหลือเจ็บเป็นลิสคนเดียวก็คือริคาโดคาลาฟิโอลี่ที่กำลังจะกลับมาในช่วงของสงกรานต์ปีนี้นะครับส่วนในรายของ ฟูแล่มครับตัวของไอ้เคเตเต้กองหลังเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่เข่าแต่ว่า ต้องลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ลงไหมนะครับเอสวินสันนะก็ลุ้นจะได้ลงนะครับส่วนไอ้เจ้าน้องลีสเนลสันคือไม่ได้ลงกับเราอยู่แล้วและลีสเนลสันก็เจ็บยาวนะครับนู่นเลยเจ็บ hamstring ลีสเนลสันก็คือเกือบแทบจบฤดูกาลแล้วอ่ะสำหรับลีสเนลสันโอกาสกลับมานู่นเลยครับประมาณวันที่1มิถุนาก็ ไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับสำหรับช่วงของลีสเนลสันเรามีนักเตะเก่าหลายคนนะครับอย่าไปเรียกสาขา2นะพี่น้อง กูรู commentator ผู้บรรยายชอบเรียกฟูแล่มว่า Arsenal สาขา2คุณไม่ให้เกียรติทีมเขา คุณด้อยค่าทีมเขาคำว่า Arsenal สาขา2หมายความว่าไงหมายความว่าเขาจะพอยอมแพ้เราอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า โอเคเรามีทั้งแบรนด์ฟูแล่มมีทั้งแบรนด์เลโน่ครับมีวิลเลียนใช่ไหมมีเอมิลสมิธโล นะมี อีโวบี้มีอยู่ 3-4 คน 5 คนเนี่ยที่เป็นอดีตนักเตะเรา มันเป็นอดีตนักเตะแล้วก็เขาก็ย้ายไป ทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญาขายนะครับเพราะนั้นอย่าไปเรียกสาขา2ไม่ให้เกียรติเขาแฟนฟูแล่มไม่ได้ยินเขาจะรู้สึกไงโอ้แทนที่จะเรียกเจ้าสัวฟูแล่มเรียกฟูแล่ม Arsenal สาขา2เนี่ยผู้บรรยายหลายคนทั้งกูรูหลายคนชอบเรียกเงี้ย ผมเองยังไม่ชอบเลย นะฟูแล่มก็คือฟูแล่มให้เกียรติทีมเขาด้วยนะครับแล้วก็เชื่อเหอะความเป็นมืออาชีพเขาเล่นเต็มที่เห็นไหมที่เขาเล่นในบ้านนะเขาก็เล่นสู้กับเราแบบสุดๆเหมือนกันนะ นะครับผลงานล่าสุดของเราครับเรา ย้อนกลับไปนะโอ้นานมากเห็นไหมตั้งแต่วันที่ นู่นเลยอ่ะมีนาเลยอ่ะช่วงวันที่16อ่ะล่าสุดที่เราชนะเชลซีนะครับนั่นคือแมตช์สุดท้ายชนะเชลซี 1-0 ครับเสมอ PSV 2-2 นะแล้วก็เสมอแมนยู 1-1 ครับแล้วก็ชนะ PSV ไอเฟน 7-1 ก่อนที่จะฟอเรสเสมอฟอเรสนะครับผลงาน5นัดหลังสุดก็ชนะ2เสมอ3ไม่แพ้เลยสำหรับ Arsenal ส่วนฟูแล่มนะครับผลงาน5นัดหลังสุดครับชนะ3แล้วก็แพ้2นะก่อนที่จะปิดเบรกทีมชาติไปเนี่ยก็ ล่าสุดแข่ง FA ครับก็แพ้คริสตัลพาเลซไป 3-0 นะครับก่อนที่ชนะสเปอร์ 2-0 นะไปแพ้ไบรตัน 2-1 ครับแล้วก็ชนะแมนยูในการดวลจุดโทษนะ FA ครับนะครับแล้วก็ชนะวูฟแฮมตันเพราะนั้นถือว่าผลงานของฟูแล่มไม่ธรรมดานะครับอย่างที่บอกเจอกัน 5 นัดหลังสุดครับ ผัดกันเราชนะ 2 เขาชนะ 1 แล้วเสมอไป 2 เลยนะเจอกันทั้งหมดใน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเจอกันไปทั้งหมดเราชนะ 23 ครั้งเสมอ 8 แล้วก็แพ้ฟูแล่มไปแค่ 4 ครั้งเท่านั้นเองนะครับการคาดการณ์ของฟูแล่มก่อนลูกทีมของมาโกซินวานะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นแบนเลโน่นะอดีตนายเก่าเราชาวเยอรมันนะครับแบ็คขวาน่าจะเป็นคัสตานครับแล้วก็โจชิมแอนเดอร์สันคาวินแบสซี่รวมถึงอดูโรบินสัน ไม่ใช่แอนดูนะโรบินสันคนนี้เป็นคนที่แอสซิสต์เก่งนะครับแอนโทนีโรบินสันเล่นกองหลังก็จริงแต่แอสซิสต์ไป10แล้วนะ ทำไปเล่นไปนะครับกองกลางเขาก็มีซาซาลูคิดครับแล้วก็ซันเดอร์เบิร์ก วิลเลียนอีโวบี้แล้วก็ เปเรล่าได้เปล่าเป็น 4 3 4 ตัวลุกหน้าเป้าเขาก็น่าจะเป็นตัวของโรดริโกมูนิสนะครับถือว่าอันตรายนะ ดาวซัลโวสูงสุดของเขาคือลุยส์จิมิเนสครับยิงไป9ประตูนะอเล็กเอโบบี้ยิงไป7นะแล้วก็เอมิลซิมิโลยิงไป5วันนี้เอมิลซิมิโลก็มีโอกาสลง นะครับส่วนที่เป็นแอสซิสต์ของเขาก็คือตัวของแอนโทนีโรบินสันนะครับแอสซิสต์ไป10ส่วนพวกของเราเองนะครับน่าจะเป็นชุดที่ full team ที่สุด นะน่าจะเป็นชุดที่ full team ที่สุดครับ ผู้รักษาประตูเดวิดไรย่าครับทางขวายูเลียนทิมเบอร์ซ้ายไมลี่สเกลลี่น่าจะได้รับตำแหน่งนี้แน่นอนนะครับคู่กลางเซนเตอร์ฮาฟครับวิลเลียมซาลิบาและมากันเยส เต็มเหนียวแน่นอน <laughs> นะโดยเฉพาะในรายของมากันเยสลงให้แมตช์เดียวในนามทีมชาติแล้วก็ได้พักยาวแล้วก็แบบ สดชื่นเต็มที่นะครับแผงกลางเอาพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับโชว์ฟอร์มให้กับทีมชาติกาหน้าได้อย่างดีเลยแล้วกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มเซวูเลาะเลยนะครับในสนามซ้อมจะประสานคู่กับมาร์ตินโอ๊ตครับมาร์ตินเอกาและพี่ข้าวดิคแคนไลส์นะครับทางซ้ายกาเบรียลมาเตลี่น่าได้รับโอกาสลงก่อนหรืออาจจะเป็นเลโอโดทอสซาหรืออาจจะเอาเลโดซาไปยืนทางขวาแทนอีธานก่อนหรือไม่ก็เดี๋ยวต้องตามดูกันครับส่วนหน้าเป้าตอนนี้ฮอตเหลือเกินครับในทีมชาติก็ยิงมิเกลเมริโนจะลงทำหน้าที่นะครับนี่คือการคาดการณ์11 คนแรกผิดถูกยังไงอาจจะเป็นเรื่องของอีธานจะลงก่อนไหมสำหรับทอสซาหรือทอสซาจะไปเล่นซ้ายมาร์ตี้จะพักก่อน เรามี option หลายรูปแบบครับแล้วเราก็ยังมีกองหลังมีกองกลางที่พอ พร้อมที่จะเปลี่ยนนะอ่ะเมื่ออย่างนี้แล้วนะครับการคาดการณ์นะฟูแล่มเพิ่งจะอกหักมาเพิ่งจะผ่านศึกมาอย่างหนัก นะครับใน FA ครับ หัวจิตหัวใจอาจจะยังแบบ ไม่เข้าที่เข้าทางยัง มีความผิดหวังอะไรอยู่นะเมื่อเทียบกับ Arsenal ของเราซึ่งได้พักแบบพักแบบหายไปเลยอะนะพักแบบติดต่อไม่ได้ <laughs> นี่ดีกว่านะด้วยพละกำลังที่ตอนนี้ไม่ต้องมาอ้างแล้วว่า ไม่ฟิต ต <laughs> อนนี้คือฟิตเต็มถังเลยนะฟิตเต็มถังเลย ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเหตุผลอื่น และไม่อนุญาตให้ผลการแข่งขันเป็นอย่างอื่น นะครับวันนี้ในการเจอกับฟูแล่ม อย่างแรก3แต้มเท่านั้น เท่านั้นจริงๆนะพี่น้อง พอไม่รู้วันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้ เอเวอร์ตันจะสู้ลิเวอร์พูลไหวไหม ไม่รู้คือต้องไม่รู้ ซึ่งการไปเยือนแอนฟิลด์ก็แน่นอนแหละมันเป็นรองอยู่แล้วแต่ก็มันมีเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเองสถานการณ์ในทีมก็ยัง มีคำถามมากมายมันจะส่งผลกับทีมไหมอันนี้ไม่รู้นะแต่ของเราทำหน้าที่ของเราก่อนครับแมตช์เจอฟูแล่มในคืนนี้ไม่อนุญาตให้เป็นอื่น ต้อง3แต้มนะพี่น้อง3แต้มเท่านั้นถ้าเรายังไม่มีปัญญาเก็บ3แต้มจากฟูแล่มได้ซึ่งฟูแล่มก็เพิ่งแข่งมาอาการล้ามี ถ้าเราไม่มีปัญญาที่จะเก็บฟูแล่มแบบ3แต้มได้ จบ พูดตรงๆจบหันหัวไปแชมเปี้ยนลีกแบบเต็มๆได้เลยนะแมตช์นี้มันก็จะต่ออายุเราไปอีกหน่อยละนะก็ความหวังมันก็ยังมีแต่ถ้าเราไม่มีปัญญาที่จะชนะฟูแล่มในคืนนี้ได้ก็ แทบจบนะครับอ่ะก็แต่ใจคิดว่าน่าจะเอาอยู่ละแต่จะยิงกระจุยกระจายไหมอันนี้ไม่แน่ ถ้ายิงกระจุยกระจายได้ก็ถือว่าเป็นของขวัญนะถือเป็นโบนัสละกันที่จะทำให้ทั้งช่องว่างของแต้มกระชับลงมาเหลือ9ช่องว่างของลูกได้เสียที่เราไปลองอยู่10กว่าลูกก็กระชับลงมาหน่อยก็ถือว่าดีเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันนะครับว่า พรุ่งนี้เช้านะเดี๋ยวบอลจบประมาณสัก ตีสี่นะตีสี่เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปเลยละกันนะก็ใครที่ยังไม่นอนก็มาดูคลิปกันด้วยละกันนะครับหวังว่าคงจะกลับกันมาแล้วนะสำหรับแมตช์ที่เรา ห่างหายไปร่วมครึ่งเดือนนะครับแล้วก็ มาเตะแล้วก็เป็นแมตช์ที่เราเตะในบ้านด้วยนะแล้วก็เจอคู่แข่งที่อาจจะไม่ใช้คำว่าแข็งเท่าไหร่แต่การที่เขาโบยบินขึ้นมาถึงอันดับ8ได้นี่ ลูกทีมของมาโกซินวาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะนั้นประมาทไม่ได้ครับแต่โดยรูปทรงประสบการณ์นะความกระเฮี้ยนกระหือรือความสดของร่างกายการได้เล่นในบ้านการได้เล่นท่ามกลางเสียงเชียร์การได้มี เล่นต้อนรับผอ.คนใหม่คงไม่ทำให้งานก่อยนะจ๊ะบรรดานักเตะทั้งหลายของ Arsenal อ่ะคืนนี้มั่นใจครับ3แต้มแน่นอนนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงละกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการเข้าชมนะครับใครที่ยังไม่ทิ้งกันก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่ยังมามีให้กันตลอดนะยังคงอุดหนุน สินค้านะครับก็ฝากไว้ด้วยจะ ปักไว้ในช่องอธิบายเพิ่มเติมแหละนะว่าเป็นอะไรบ้างก็ขอบคุณในการ TONTCRAB ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับTeeHuayนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งแรงใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ยังอยู่ใน สายงานสตง.ที่กำลังช่วยค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับที่กำลังปฏิบัติงานอยู่24ชั่วโมงดูทั้งน้องๆ K9 ด้วยนะครับส่งกำลังใจไปให้น้องๆ K9 ด้วยมีประโยชน์กับนักการเมืองหลายๆคนเลยแหละ <laughs> เห็นได้ชัดเลยนะทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>